สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้น้องรุ่ง คึกครับ อาละวาดใหญ่เลยครับ เพราะว่าพี่ปีโป้ไม่ยอมเล่นด้วยครับโอ้เออ เออ ปีโป้ไปไหนเนาะโอ้โหดูดู ดูฟาดงวงฟาดงาครับโอ้เออเออ เออ เออ โอ้ ฟาดงวงฟาดงาใหญ่เลยครับพี่ปีโป้ไปไหนเนาะเนี่ย ไม่ยอมมาเล่นด้วยนะครับ อ๊บอ๊บเออ เออ ขาหน้าขาหลังเตะหมด ชนละชนชน เออเออ เออ เออ เออเออ เออ เออเออโมโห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  โมโห นอนคกดินเลยครับโมโหโมโหอย่างแรงเออ เออเออเออ เออ เออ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  เออ เออ ฟาดงวงฟาดงาขนาดแท้ จ้องนะ จ้องพี่ปีโป้เมื่อไรพี่ปีโป้จะมาเล่นด้วยไม่ยอมมาเล่นด้วยเลยพี่ปีโป้นี่ ปีโป้ก็ไม่สนใจครับเดิน เออ ปีโป้ไม่เล่นด้วยเล่นกับนกกันแล้วก็ไม่เล่นด้วยอ่ะ ใครจะเล่นด้วยอ่ะ ใครไม่เล่นด้วย โมโหใหญ่โมโหเลย เออ เล่นกับใครใครก็ไม่เล่นด้วยเออเออเออ เออเออเออ โมโหใหญ่แล้วเออ เออไม่มีใครเล่นด้วยเออ เออ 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 ใครจะมาเป็นครูเล่นด้วยเนี่ยฮะ โมโหแล้วเออ เออ โมโหไม่มีคนเล่นด้วยเออ อืม ปีโป้ไม่สนใจครับ เออเออเออ เออโมโหโมโห อ๊บอ๊บเออเออ โมโหโมโห โมโหทำอะไรไม่ได้ครับโมโหไม่ทำอะไรไม่ได้ เออเออเตะเตะเตะ อ้าว นึกว่าจะเหวี่ยงใส่ปีโป้ เหวี่ยงใส่ไม่ได้เดี๋ยวปีโป้ไม่เล่นด้วยอ่ะ ทำยังไงทำยังไงจะให้ปีโป้มาเล่นด้วยอ่ะเออ เออ เออ ฮึบเออ เออ ฮึบฮึบฮึบเอ้ยเอ้ย เออ ปีโป้เมื่อไรมาเล่น ปีโป้ก็ไม่ยอมสนใจเลยครับ อ่ะเอาทำไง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  ฮึบฮึบ ฮึบฮึบเอ้ย เอ้ยโมโห เอ้ยโอ้ยเนี่ย นึกว่าจะพุ่งทำอะไรโอ้ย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 นอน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  เอ้ยเอ้ยเออ ฮึบฮึบ ฮึบ เออ เออเออเออ โอ้ดูดู ดู โอ้เออ อึบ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 เออ ลุกลุกไหวไหมลุกไหวไหมเออเออไม่ไหวนอนนอนนอนดีกว่านอนเออเออเออจะไปก็ไปไม่ได้เออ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  เออ เออ อึบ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 ลุกอืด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 เอ้ย ไปจะลุกได้โอ้เออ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  ติดติดติดเออเออเออ ขาหน้าติดขาหลังก็ได้เออเออเอ้ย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 จุยกระจุยเออเออเอ้ยเอ้ยเอ้ยขาหลังเอ้ยเอ้ยเอ้ยเออ เออ เออเอ้ยเออ โอ้พุ่ง พุ่งแต่ละทีโอ้ ไม่รู้ว่าจะไปโกรธที่ไหนมาเนี่ยเปล่าเลยเนี่ยทำไม เออ โกรธใครมาหรือเปล่าเออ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 หรือว่าโมโหพี่ปีโป้ไม่เล่นด้วยอย่างเดียวเออเออเอ้ยเอ้ย เออ เออ ปีโป้ไม่ยอมเล่นด้วยเออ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  เออ แค่ปีโป้ไม่เล่นด้วยโมโหอย่างแรงเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยโมโหมากโมโห เออ ฮึบฮึบเออเออเออเอ้ยเอ้ยเออเออ เออขาหน้าขาหลังเตะพร้อมกันเออ ฮึบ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 เอ้ยเอ้ยกระจุยกระจุยเออเออเอ้ย ดิน ดินไม่ต้องเคลียร์แล้ว เดี๋ยวน้องรุ่งเคลียร์ให้เอง โอ้ยเอ้ยเอ้ยจะขุดบ่อด้วยขุดบ่อด้วย ขุดบ่อ อ่าจะขุดบ่อให้พอเลี้ยงปลาอ้าวอ้าวอ้าว เออ จะขุดบ่อให้พอเลี้ยงปลาด้วยอ่ะอ่ะ ฮึบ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 เอ้ยเอ้ย เออ ฮึบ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 เออเออเออขุดขุดขุด เออฮะ อืม ฮึบติติติ ติอ่าขาหลังขาหลังเคี้ยเคี้ยเคี้ยเออเออเออ อ๋อ หางานให้อีกแล้วหางานให้อีกแล้ว เออคนหนึ่งถมคนหนึ่งขุดเอ้า น้องรุ่งบอกว่าจะ ถมทำไมถมทำไม ไว้เป็นแอ่งเล่นน้ำไว้เป็นแอ่งเล่นน้ำเออเอ้ยลื่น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 เอ้ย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  หนูจะเอาแอ่งหนูจะเอาแอ่ง หนูอยากเล่นน้ำหนูจะเอาแอ่ง พ่อถมทำไมเดี๋ยวขุดเองเดี๋ยวหนูจะขุดเอง อับเออเออเอ้ยขาซ้ายขาขวา เออ ฮึบฮึบฮึบ หาเรื่องกันนกแล้วหาเรื่องกันนกแล้ว ปีโป้ไม่ยอมมาให้หาเรื่องหาเรื่องกันนก ฮึบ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  ฮึบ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 ขุดขุดขุดเออขุดเออฮึบเออเออ เออ สนุกสนุก หนูจะขุดบ่อไว้เล่นน้ำพ่อถมทำไม ฮึบฮึบฮึบเออ ฮึบ เออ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  เออ โกรธมากมายโกรธมากมายหาเพื่อนเล่นไม่มีเออเออเออ เออ เออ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  เออ โกรธมากมาย โกรธ ไม่ยอมให้ ใครมาเล่นด้วยเออ พี่ปีโป้ก็ไม่เล่นด้วยนกก็ไม่เล่นด้วย เออโกรธโกรธ โกรธก็ทำอะไรไม่ได้ทำไงทำไงทำไง เออ ไม่ยอมเล่นนะเตะเลยเตะดินเลยนี่ ไม่ยอมมาเล่นใช่ไหม นี่ โกรธมากโกรธ ฮึบ เอ้ยเออ เออ เอายังเอายังหายโกรธยัง หายโกรธยัง หายโกรธคนไม่เล่นด้วยยัง หายโกรธยังไม่ไม่มีคนเล่นด้วยอ่ะหายโกรธยัง เริ่มแล้วเริ่มหายโกรธแล้ว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับ พี่พอใจน้องรุ่งฟ้าไอ้พังพอใจน้องรุ่งฟ้าให้กับ เราด้วยนะครับผม หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัวช้างของเรานะครับผม ไปชมคลิป ต่อต่อไปของเราด้วยได้นะครับผมติดตามคลิปของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ